อื้อหือ อื้อหืออื้อหือ อ่ะสวัสดีครับ ในเมื่อมาเจอแก๊ส roller ของ ดี ซี เจ็ดสิบ นะครับผมสำหรับรถเกี่ยวครับ ตอกยังไงก็ตอกไม่ออกนะครับ เดี๋ยวคลิปพามาดูวิธีกันนะครับผมวิธีการออกจะ ทำยังไง เดี๋ยวไปเชิญรับชมคลิปกันได้เลยครับ ถือว่า แน่นพอสมควรครับท่านผู้ชม หัวเราะยังมา
เอาอะไรอยากหัว อยากหัว
เอา
โอ้
ถ้าใครไปใส่สายสมุนทกผมแนะนำให้ลดเสียงนะครับ บอกเลยว่าจะแสบแก้วหูมากนะครับท่านผู้ชม อ่ะ
ไปไล่เติมอยู่เดี๋ยว
เฮ้ยอย่าไปจับดิ
ตัวไอ้
นี่นะครับ ตอกยังไงก็ตอกไม่ออกอีหยัง
ยังไงกลุ่ม
โอ้ไปนั่งอันนั้นเนาะ
โอ้
ไปนั่งโซนเอกเนาะ
แม่งว่ามันไฟลวกดากวะโอ้แต่ไฟลวกดากนี่เฮ็ดดีไม่ได้วะนี่
กูจะว่าไงเนาะ
โอ้ตกใจเว้ยเนาะ
นี่นะครับลำดับแรกเราก็หา
นี่นี่นี่
เอาน้ำลุก
ทำเอาแก๊สลน
เอาน้ำเย็นลุกก่อน
แน่นเติบ กี่ปีแล้วไม่ได้แกะเนี่ย ปีปีเดียวโอ้โหขนาดปีเดียวแน่นขนาดนี้เลยอ่ะ
จังนับ คนละคนละหาเทียต่ำเพี้ยน
อืม
เพราะว่ามันหนักแล้วพื้นที่เรามันคับแคบไง
ไปป่ะจ่าตั้ม ไปป่ะ
ไปครับ
ไปอยู่อ่ะ
พื้นที่เรามันคับแคบด้วย
อืมเราตอกมันไม่ถนัดไม่ได้เต็มที่น่ะ
บางคนบอกว่าให้ตอกจากข้างในเนาะ
อืม
มันไม่มีจังหวะตอกเราต้องนอนไงเออ
อืมมันแคบ มันแคบนะครับ
ขนาดตอกง่ายๆมันยังไม่เข้าเลย
เออ
เราก็เลยยอมสละเลยครับให้มันเสียไปเลยเราซื้อใหม่มาเลย
เออ
ง่ายกว่า
สละมันสละได้อยู่แต่ตอนนี้ให้มันออกก่อน
สละไม่ใช่ปัญหา
สละมันปัญหา
แต่ปัญหาคือมันไม่ออกนี่แหละ
มันไม่ออก นี่ครับสำหรับรถเกี่ยว ดี ซี เจ็ดสิบ ในเมื่อก็ ต้องลนแก๊สแบบนี้ครับท่านผู้ชมให้มันเหล็ก ตัวนั้นมันแดงเลยนะครับแล้วก็เอาน้ำราดเพื่อจะให้เหล็ก มันขยายตัวนะครับผม
มันขยายหรือมันหด
ขยาย
แต่มันยืดหยุ่นได้ใช่ไหมเวลามันมันร้อนแล้วมันหดลง
ใช่ ใช่มันร้อนจะจัดเราน้ำราดมันยืดหยุ่นได้ไง
อันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เราก็จะลองทำมั่วๆดู
ถ้าใครมีสูตรไหนก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับผมไม่ว่า ใครเคยเอาออกดีกว่าอืมคอมเมนต์มาบอกได้นะครับว่าวิธีการเอาออกครึ่งวันแล้วเนี่ย
ครึ่งวันครึ่งวัน
นี่จะพามาดูด้านในก็ถือว่าออกมาหน่อยหนึ่งแล้วนะครับเนี่ย
ขนาดแก๊สลมเลยยังไม่ยังไม่อยากเลย
เออ อันนี้ก็ถือว่าสลักตัวนี้มันสามารถตีเข้าในก็ได้ออกนอกก็ได้ มันไปได้หมดนะครับ
ใช่ขนาดเราตีจากข้างสมัครนะเนี่ย
อ่า
โอ้โหยากมากเลย
ออกยาก
ตั้งแต่ขับรถเกี่ยวมาเนี่ยเพิ่งเคยเจอนะ
แค่ แค่ปีเดียวแล้วเนี่ย ยังออกยากขนาดนี้คิดดูดิ
ตั้งแต่ขับรถเกี่ยวมาน่ะสิบกว่าปีอ่ะ แต่ไม่ใช่คันนี้นะอุ้ย ข้างไหนวะ
แล้วผมลนก่อนครับแป๊บนึง
เดี๋ยวให้มันเข่าก่อนไหม คือมันบ่เข่าเลย
โอ้ระวัง
มา
หมดแรงเนี่ย
มันก็เมื่อยเปลี่ยนได้คนคนละยกคนละยกเอา
มือ นี่ครับยังไม่ออกนะครับไปนิดเดียวเองอ่ะ ดูดู โอ้ไปเยอะเลยดิ มาเยอะอยู่ เนี่ยใช้วิธีนี้ แก๊สลนให้มันแดงแล้วก็เอาน้ำราด แล้วก็ถ้ามันเย็นแล้วก็ ลนอีกครับแล้วก็น้ำลนอีก ให้มันขยายตัวนะครับผม อืม โอ้แรงดีว่ะ ว้า
โอ้
แรงดีแรงดี
โอ้
ไปบ่ล่ะ
ลุกอะไรเข้าไปแล้วลุกให้มันค่อยที่มัน
ห้อยบาดบาดนะ อืม
ไปแล้ว
มันก็มาแล้ว
ไปแล้ว
มันเข้าไปเลยครับ
มามาเยอะแล้วเมื่อกี้มันเสมอมันเสมอนี่นะ
มันก็ตูดไปแน่อยู่
เออมาอยู่
โอ้ประมาณสามมิล
เกินประมาณครึ่งเซนนะนี่
สามสี่มิลแล้ว ฉีดมุดไปจีข้างใน
เออประมาณเซนหนึ่งแล้วอ้ายไม่ได้หรอกสามสี่มิลนะ
ใช่ไหม
เออ
โอ้
เยอะแล้วมันไปเยอะแล้ว
เดี๋ยวเขาบ่ต้องตอกข้างในหรอกคือว่าเขาตอกไปให้มันลื่นเข้าไปเลยไหม
อืม
ก็คือถ้ามัน ให้มันได้เงากว่านี้หน่อยไหม
อืม
เพราะว่ามันขยับแค่นี้เขาต่อกลับมาขึ้นน้อยเดี๋ยวมันก็บ่บ่มีผลหรอกมันบ่ล่ะอย่างน้อยก็ให้มันเข้าไปอีกจักครึ่งมันบ่เขาจะต่อกลับขึ้นมันบ่ล่ะ
ให้มันถึงเส้นนั่นก็ได้นะ
อืมว่าจะให้มันขยับก่อนนะ
มันขยับอยู่
ไอ้มันเข้าไป
ตั้งแต่เช้าจนค่ำพี่น้องเอ้ย ปึ๊บไปแล้วครับ ไปแล้วครับไปได้เยอะแล้วรอบนี้นี่ อือ โอ้ไปได้เยอะแล้วครับ นี่ อ๋ออันนี้ก็ใช้อ่า
มันเครื่องเก่าน้ำมันสูบผีบอก
<laughs> มาสูตรผีบอก เนี่ยลองเอาไปทำตามได้นะครับผมสูตรนี้เอาแก๊สลดแล้วก็เอาน้ำราดไม่ต้องให้มันเย็นจัดนะครับผมแล้วก็ตอก
โอ้โห
โอ้โหใจเย็นนะ นี่ถือว่าไปเยอะครับ
เฮ็ดดี โอ้กว่าจะไปเนาะ
อืม
เนี่ย นี่นี่ถึกน้ำ
ที่เจ้าตัดตั้งแล้ว
ถึกน้ำ
ไปได้เยอะครับ
ตอกกันจนหามลุงหามค่ำกันเลยพี่น้อง
สองวันแล้วสลักตัวเดียวนะพี่ตาบอก
โอ้ตั้งแต่ขับรถเกี่ยวมาเพิ่งเจอตัวนี้แหละ
<laughs> ที่ยากที่สุดใช่ไหม
ใช่ไม่เคยออกยากขนาดนี้มาก่อนเลย
หลายคนบอกว่าไปตอกข้างในมาก็ตอกแล้วนะครับแต่มันตอกไม่ถนัด ถามว่าตอกได้ไหมก็ตอกได้แหละมันไม่ถนัดมันหวดได้ไม่เต็ม้ที่ครับ
โอ
จมแล้ว
จมแล้ว จมแล้ว จมแล้วจมแล้ว
ไปแล้ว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 พี่น้อง ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ตั้งแต่เช้า
จนค่ำ
พอมีรอยยิ้ม
อืม
พอมีรอยยิ้มแล้วพี่น้อง
เลยออก อือหือ อือหื
โอ้
ออย่าให้ตัวนี้มันติดดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเนาะ
นี่เจียเจียเจีย เดี๋ยวเอาใบเจียมาเจียเจีย
โอ้ออกแล้วครับ วัว
อันนี้ว่าจะเก็บ
โอ้ขนาดว่าต่ำขนาดเท่าเจียแล้วด้วยนี่
เออ
เอาลองต่อยมั้งต่อยเข้าไปดิ
ไปแล้วนะ
โอ้มันขึ้นแน่แน่มันจะออกได้นี่
ไม่มีตัวหลอมกว่านี้บ่มีบ่
ไม่มีอ่ะ
มันติดขี้นะหรือเปล่ามันติดอันเนี้ยเห็นไหม
อ่อนไหม
ไม่มันจะมีอันนั้นอยู่กับนั่นอะขี้ดินอะ
เสร็จอยู่ก่อน
ต้องเจียสลักแบบให้มันรวมๆนะครับตอกไปจะได้ไม่ฟิต ดูไปไหลเติมแล้ว
โอ้รุดเลยเหรอนี่
รุดแล้ว รุดเร็วรุดเร็วรุดเร็วนะ รุดแล้ว อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจ่ายตั้มเออ
มันมันมันอันนี้ป่ะครับ
บอมันรวมอยู่ ไปแล้วไปแล้วตั้งแต่เช้าจนค่ำพี่น้องเอ้ย โอ้ย ควันเอ้ยควันมา
ฟาดไปเข้าป่าแล้วตาตัว
<laughs> โอ้ออกยากออกเย็นพี่น้องนี่แหละต้องใช้แก๊สลนแล้วก็ทำอย่างนี้นะพี่น้อง
ตั้งแต่เศร้าครับ
ฟาดแม่เข้าป่าหุ่น
<laughs> อ่าว่าดีนะครับท่านผู้ชม ออกแล้ว
โอ้โห
ไอ้อย่างเงี้ยคักเน่เถอะ
ตัวเดียวเบิร์ดมือ
มือแล้ว
ฟาดไปเข้าป่า
ตอกออกมาเอาค้อนตอกออกมา
มึงอย่ามึงอย่ามาไก่เด้อตา
เห็นปะ
เออนั่นน่ะเออ
พิษกระบุนมาเลย
ผิดกระบวน
ฮะพิษตำราเลยมา
ออกแล้วพี่น้อง
มึงอย่าเอามันมาไก่เด้อ
<laughs> นี่แหละสำหรับรถเกี่ยว ดีซี
ตัวนี้
เจ็ดสิบ จี ออกเป็นที่เรียบร้อยครับ
เอ่อตัวนี้เป็นตัว
อ่ะ
เด็กทรง
ประมาณนี้แหละลองอ่าใช้สูตรนี้ก็ได้นะครับถ้าตอกไม่ออกนะครับผมเอาแก๊สลนให้มันแดงแล้วก็
นี่ นี่บอก โอ้ยนี่โลกงานมาก
เอาน้ำลด
แก๊สนี่ล้นหักเลยพี่น้องล้นต่อกันอยู่เฉพาะใส่แก๊สนี่สองสามชั่วโมงนะที่ไหน
แล้วก็ตอกนะครับให้ขยับ อืมประมาณนี้แหละอ่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
โอ้